ตัวช่วยใหม่สำหรับผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่านในโครงการคนละครึ่งนะครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับ พอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆ ก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม
ขั้นแรกนะครับสามารถค้นหาตู้ ATM สีเทาที่จะสามารถยืนยันตัวตนได้นะครับ ผ่านแอป Google Map นะครับขั้นแรกเราก็มาเปิดแอป Google Map ของเราก่อนเลยดีกว่า จากนั้นก็แตะตรง Search นะครับ Search here ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์คำว่า ATM กรุงไทยยืนยันตัวตนนะครับ ATM กรุงไทยยืนยันตัวตน จากนั้นก็แตะค้นหานะครับ จากนั้นก็เลือก ATM กรุงไทยยืนยันตัวตนที่ใกล้เราที่สุดนะครับ แต่ของผมใกล้ที่สุดก็โหอยู่ประชาอุทิศ 1.4 กิโลเมตรนั่นน่ะ ก็ไกลอยู่นะครับเนี่ย จากนั้นก็ดู direction ครับว่าจะเดินทางไปตรงนั้นได้ยังไง 11 นาที 4.2 กิโลเมตร ก็จริงๆ ถ้าเดินทางไปไกลขนาดนี้ผมว่าน่าจะไปธนาคารสาขาจะง่ายกว่านะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็จะช่วยให้เรายืนยันตัวตนได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องรอตอนช่วงที่ธนาคารสาขาเปิดนะครับ จริงๆ ถ้าจะสะดวกมากสำหรับคนที่อยู่ใกล้ตู้ ATM นั้นๆนะครับ จากนั้นก็ไปกันที่ตู้ ATM นั้นเลยดีกว่า ครับผมพอมาถึงตู้ ATM นะครับก็ให้สังเกตสัญลักษณ์ที่มีคำว่า ID ตัวนี้แล้วก็มีบัตรประชาชนนี่นะครับ จากนั้นให้เราเลือกเมนูยืนยันตัวตนนะครับ ไม่ต้องใช้บัตร ATM นะครับ แต่ว่าอย่าลืมเตรียมบัตรประชาชนมาด้วยล่ะครับ จากนั้นก็เลือกที่ยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนนะครับ แตะที่รับทราบและรับรองนะครับ แล้วก็เลือกที่ยินยอมครับผม แล้วก็เสียบบัตรประชาชนนะครับ รอให้ระบบตรวจสอบข้อมูลยืนยันตัวตนสักครู่ครับ เมื่อระบบตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็นำบัตรประชาชนเราออก จากนั้นก็ไปดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังกันเลย จากนั้นก็เปิดแอปเป๋าตังเราขึ้นมานะครับ
นี่เป็นการเข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ ก็เลยจะมีข้อความอธิบายเกี่ยวกับแอป ถ้าเราเข้ามาอีกครั้งก็จะไม่เจอข้อความพวกนี้แล้วนะครับ ให้เราแตะที่ถัดไป เครื่องของผมมีระบบสแกนใบหน้าด้วย พอเข้ามาครั้งแรกเครื่องมันก็เลยถามว่าจะให้ใช้ระบบสแกนใบหน้ากับแอปนี้ได้หรือเปล่านะครับ ผมก็แตะที่โอเคเพื่อให้ใช้งานได้ ถ้าเครื่องของใครไม่มีก็แค่ใส่รหัสพิน 6 หลักนะครับ จากนั้นก็แตะที่ G Wallet แล้วก็แตะที่เข้าใช้งาน G Wallet แล้วก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับในการใช้งาน G Wallet ก็อ่านดูแล้วก็คลิกที่ตกลงหรือว่าแตะที่ตกลงนี้นะครับ จากนั้นก็แตะที่ยินยอมถ้าไม่ยินยอมจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ จากนั้นก็รอรับรหัส OTP นะครับซึ่งจะส่งมาตามหมายเลขที่เราลงทะเบียนไว้ ของผมมาแล้วผมก็เอาหมายเลขนั้นมากรอกตรงรหัส OTP ตรงนี้ครับผมแล้วก็แตะที่ Done นะครับ DONE ซึ่งตอนนี้ระบบก็กำลังตรวจสอบข้อมูลของเราอยู่นะครับก็ให้เรารอประมาณสัก2ชั่วโมงครับก็จะมีแจ้งเตือนมาแอปเป๋าตังก็จะแจ้งเตือนว่าเปิดใช้ G Wallet สำเร็จนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ได้เลยครับพอมีข่าวดีๆข่าวใหม่ๆก็จะนำมาอัปเดตเล่าให้ฟังในทันทีครับผม